เคยสงสัยกันไหมว่า ประเพณีที่เราทำกันอยู่ทุกวันนี้ มันเก่าแก่มาตั้งแต่สมัยโบราณจริงๆ เหรอ ผมว่าหลายคนคงคิดว่าอะไรที่สืบทอดกันมานานๆ มันก็ต้องเป็นของเก่าแก่แน่นอน แต่เดี๋ยวผมจะเล่าอะไรให้ฟัง หลายคนเข้าใจผิด คิดว่าประเพณีต่างๆ ที่เห็นกันเนี่ย เป็นของที่สืบทอดกันมานานนับร้อยนับพันปี แต่จริงๆ แล้ว ประเพณีหลายอย่างที่เราเห็นกันอยู่ทุกวันนี้ เพิ่งถูกสร้างขึ้นมาไม่นานนี้เองนะ ความเข้าใจผิดนี้อาจจะมาจากการที่เราเห็นคนทำตามๆ กันมา เลยคิดว่ามันต้องมีที่มายาวนานแน่ๆ ความจริงก็คือ ประเพณีหลายอย่างถูกสร้างขึ้นมาใหม่ เพื่อตอบสนองความต้องการของคนในยุคนั้นๆ หรือเพื่อส่งเสริมความเป็นชาติ ยกตัวอย่างง่ายๆ อย่างวันแม่แห่งชาติเนี่ย รู้ไหมว่าเพิ่งเริ่มมีเมื่อปี พ.ศ. 2493 เองนะ ไม่ได้เก่าแก่ขนาดที่คิดใช่ไหมล่ะ ถ้าเรายังเข้าใจผิดว่าทุกประเพณีเป็นของเก่าแก่ เราอาจจะมองข้ามความสำคัญของการปรับเปลี่ยนประเพณีให้เข้ากับยุคสมัย หรืออาจจะยึดติดกับอะไรเก่าๆ จนไม่กล้าเปลี่ยนแปลงอะไรเลย แต่ถ้าเราเข้าใจว่าประเพณีมันปรับเปลี่ยนได้ เราก็จะกล้าที่จะสร้างสรรค์ประเพณีใหม่ๆ ที่ดีกว่าเดิม และตอบโจทย์สังคมมากขึ้น จำไว้ว่าประเพณีไม่ใช่สิ่งที่หยุดนิ่ง แต่มันเปลี่ยนแปลงและพัฒนาไปตามกาลเวลา อย่าไปยึดติดกับภาพเก่าๆ จนมองข้ามความเป็นจริง ลองเปิดใจเรียนรู้และทำความเข้าใจ แล้วเราจะเห็นอะไรใหม่ๆ ที่น่าสนใจอีกเยอะเลย เข้าใจตรงกันนะ